ที yeah, Ooh, ่ไปเดินสอนเดินได้แบบเียวานพี่อุ๊บนี่รู้สึกมันก็เกิดขึ้นแล้ววันนี้รู้สึกว่าประทับใจทรัพย์้งมากบอกว่าวันนี้เป็นการกุศลเงินไม่เยอะแต่แปแต่แล้วลุงพลก็มาติดตามก็มาติดตามไม่เอาพระตัวเลยจากไปทั้นที่สี่นะฮะอุ๊บเปท่านโชว์ก่อนแลงวอนแคทเลี้ยงหมาแมวจนจัดทั่วประเทศไทยบอกว่าลุงพลมีวันนี้ได้เราเป็นผู้รับแล้วเราก็เป็นผู้ให้วันนี้มาด้วยใจจริงๆบินเช้า๋ยวกลับเย็นพ่งนี้มีงานต่อซึ่งไม่เอาผ้าตัวเลย คือเราก็ให้นิดหน่อยเเป็นกำใจแต่มันพูดตรงว่ามันเสรยจเงินนะเนาะเออแต่เขาก็แฮปปี้เข้ามาด้วยใจนะสุดยอด <คน S 1> ามากทุกคนเพิงเ้าวันนี้เต็มเตเห็นลุกด้วยก็ภูมิใจครับที่ร่ <c oughs> ้งครอบครัวเราได้รับโอกาสดีๆที่ได้มีโอกาสช่วยงานการดุสลโดยเฉพาะน้องหมาน้องแมวครับซึ่งที่บ้านเราก็มีหมาตัวหนึ่งที่เรารักอยู่ก็แต่งสวยเป็นพิเศษเลยวันนี้ก็ตั้งแบบนี้ไหม ไม่เคยไม่เคยก็ก็มีอะไรการครั้งหนึ่งเนาะก็ก็ดีใจนะลูกชายว่าแตนสวยไหมคะวันนี้ก็สวยครับแต่ถ้าเจอกันแรกๆคงไม่เอาเพราะว่าผมจะชอบผู้หญิงที่เป็นธรรมชาติแตนก็สวยอยู่ใช่ค่ะเห็นเห็นที่แบบแซวๆกันว่าอย่ามีลูกคนที่สามนี่พร้อมยังคะก็คงจะหยุดไปแค่น้องโอมและตํมมอนเท่านั้นครับแตนจะมีงานอีกไหมคะเนี่ยแตนคนเดียวเนี่ย งานร้องเพลงงานอะไรเงี <c oughs> <c oughs> <c oughs> ้ยค่ะมึงไปถึงขั้นนั้นหรอป้าก็ดูลูกเบกเรื่อยๆเลยจะอย่ามาขึ้นก่อนนอนให้คุยกันไหมว่ารุกงนี้ต้องมาเจอคนเยอะจริงๆวันเนี้ยก็คิดว่าไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้ครับคิดว่าทุกอย่างเป็นอะไรที่มีใจมากๆมีความรูได้หลักมันทำให้การใช้ชีวิตลำบากเพราะเรลาไปไหนมาไหนคนจะองเราได้มากขึ้นก็ก็คงไม่ลำบากครับเพราะว่าทุกวันเนี้ยไปที่ไหนคนก็เยอะอยู่แล้ว ถ่ายรูปเยอะไหมคะตอนนี้ลุงพลขับคุณครัถ่ายรูปเยอะเก็ที่บ้านเมื่อวานก็ทั้งวันครับทั้งวันจนเย็นมลุงหล่อไหมครับลุงหล่อที่ถ่ายบ่อยๆก็ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการถ่ายรูปธรรมดาที่ที่บ้านครับก็ไม่ได้แต่งอะไรมากมายครับชาติต้องชาติแม่สิตาวันนี้ลุงพลหล่อไหมครับเคยเห็นเขาหล่อทุกวันอยู่แล้วแต่วันนี้ป้าแต๋วสวย สวยมากใครแต่งเนี่ยแต่หน้าเขาโขงสุดต้องไปกอกกรอกับพี่นะคะค่ะต้องไปกอกกรอกพวกนี้ไปกันนะไม่ไม่ฉันมีงานตอนนี้เปิดปาร์ตี้พี่กลับจะโค่นล่าฉันไม่ได้แต่งหน้าเลยเนี่ยเพื่อนวันไปงานปาร์ตี้ได้นะคะต้องเอาป้าแต่นี่แหละไปเป็นไปเป็นพิตตี่งานปาร์ตี้เกับฉันดีกว่าสบัดห่อเดี๋ยวไปสบัดผมกันงานนี้ผู้ชายไม่เกี่ยวครับยุคหาไอ้เรื่องหนัง หนังเรื่องอะไรฮะมีเซ็นเตอร์มันมีมาฮะก็เป็นตอนนี้ผมตอนมันมี10บกว่าที่สิกว่าเจ้าติดต่อมาเดี๋ยวหลังจากวันที่6กพี่ต้องคุยเป็นรายลักษณ์อักษรเพราะว่ามันต้องมีข้อตัญญแต่างๆนานาแล้วต้องดูคิวด้วยตอนนี้คิวฮอตมากก็ต้องคุยกันอีกครับมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากตรงนี้แต่เขาติดต่อมาจริงฮะับสิบกว่างานนะครับตรงนี้เมื่อวนเม็นมีเรื่องค่าภาษีน่ะก็แต่งคมันเยอะจังเลยก็ทุกคนครับที่อยู่ ที่อยู่นประเทศไทยก็ถ้ามีรายได้ก็ต้องเสียภาษีครับแล้วก็ให้เยอะอย่างนี้ป้าแตนดูแลไหวไหมคะก็ยังไม่รู้เลยถาถึงวันที่เป็จริงอ่ะเนาะเพราะเราังไม่เคยรู้เรื่องแบบนี้เท่าไหร่น่ะเห็นมีพี่ฝิ่นสีโทรก็ติดต่อมิสเตอร์แล้วเห็นว่าพรุ่งนี้จะไปหาที่บ้านด้วยจะตัวรับยังไงบ้างครับมิสเตอร์อะไรก็คงจะต้อนรับเหมือนกับทุกคนที่ไปแล้วครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้อนรับพิเศษยังไงเพราะว่าทุกคนมาก็มาดีใจ้ทั้งหมด ก็คงไม่ได้แยกแยะว่าจะเป็นคนดังเลยไม่ดังแบบไปลุมพล่มาแต่นก็รับวีดีตอนรับครับแล้ววันนี้เราจัดสรรเรื่องเงินเรายังไงบ้างึ้นเข้ามาไหนทางอรนี้ครับก็ถ้าเป็นงานก็ส่วนใหญ่ก็จะนําทุนเงินต่างๆไปเป็นทุนการศึกษาให้ลูกครับเตรมให้ลูกแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่พี่ใช้ในบ้านครับหลังจากนี้จะมีงานที่แบบตุ้มๆอีกไหมคะแบบคนเยอะๆอะไรนะอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับอนาคตครับ งานหนังเหรอครงานหนังเข้ามาแล้วก็ทางนี้ที่วางวางไว้ก็มีอของจากมือคนตีมน,นะที่จะปล่ดปล้องไปปีนี้หนังใหญ่ก็มีเด็กนี่เป็นพระเอกชาตไทยก็เล่นด้วยชาตไทยก็เล่นก็อาจจะดีดูเดี๋ยวดูหมดว่ามันมีอยู่แล้วบอกนะฮะ,ะเดี๋ยวดูกันว่าตอนนั้นคิวบ้างไหมมีเวลาไหมถ้าตัวจะแพงกว่าน,นี้ไหมเดี๋ยวต้องเล่ติดต่อไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าพี่เป็นที่ปรึกษาของกองถ่ายนี้ด้วยอันนี้คนว่กลับเลยก็ประมาณนั้นครับเพราะว่า คนที่ให้กำลังใจที่บ้านแล้วเขาก็มาด้วยใจกันจริงๆแล้วเราก็อยากจะกลับไปดูแลเขารับการก็จะรับผมก็วันนั้นเดี๋ยวว่าคนแบบใครรู้ไม่ทางหรว่าอยู่นิดกลัวคนมันไม่ก็ทุกคนก็ต้องเข้าใจครับว่าเราก็ทําเต็มที่แล้วสำหรับการต้อนรับเพราะว่าบางทีบางครั้งเราก็ครับอาจจะไม่ทั่วถึงอาจจะไม่ทันครับก็เต็มที่นะครับเต็มที่ที่สุดครับไปทำพิธีมรอกันเต็มขนาดนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจ บัณปิตอย่างนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกท่านเอามาด้วยความดีที่ทางลุงพลเแตนได้เพียรทำทุกวันนะครับก็ขอขอบคุณมากครับขอเลขหน่อยครับขอเลขหน่อยวันนี้ก็คงจะยังยังไม่ได้เนาะเพราะว่าผมเองก็ไม่ค่อยได้เล่นรีบเลยนะครับต้องรอดูครับอ่คคบ